วันนี้จะมารีวิวทิมเบอริงนี่เลย ซื้อมาจากร้านเบอรินี่นะคะ ข้างๆเซ็นทรัลจันทบุรี นี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่รู้ว่าอยากกินมาก เดี๋ยวเราจะเริ่มอันนี้นะคะ เราจะเริ่มกินจากตรงไหนดีอะตรงสีขาวๆเนี่ยก็มีความหวานๆนะคะ หวาน หวานมาก เดี๋ยวเราลองดูว่าข้างในมันจะเป็นไส้อะไร เป็นไส้อย่างนี้นะคะ ชิมไส้ก่อน ไส้อร่อยมาก มีความเปรี้ยวๆหวานๆแต่ไส้มีประมาณนี้ ไม่ได้แบบเยอะเกินนะคะ ส่วนตัวอร่อยอะค่ะ ชอบ อร่อยค่ะ อร่อย ต่อไปนะคะ เรามากินไส้ชาเขียว มาดูกันว่าเป็นยังไงสำหรับชาเขียวนะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวลองชิมข้างนอกก่อนว่าเป็นไงบ้าง มีความเป็นชาเขียวแล้วก็มีถั่วแดงนิดนึง อร่อยดีค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ใช่ ข้าวลองบีบออกมา การกินที่เลอะมากนี่นะคะ เดี๋ยวจะลองชิมไส้ข้างในดูอร่อย มันได้มา2รส แต่ว่าให้เทียบระหว่างรสชาเขียวกับเลมอน ชอบอันนี้มากกว่า อันนี้มีความเปรี้ยวๆ แล้วทำให้มันไม่เลี่ยนนะคะ เราจะกินเลมอนอีกทีนึง คือไอ้ซอสเหลืองๆตรงเนี้ยมันจะออกเปรี้ยวๆ แต่ถ้าไอ้ขาวๆเนี่ยมันจะหวาน อร่อย อ๋อถ้าชอบก็ไปตำกันได้นะคะ แล้วก็งานแอบซื้ออันนี้มา ที่มันเป็น เมื่อก่อนมันดังมาก มันเป็นขนมที่เป็นแบบ เป็น layer ค่ะ มันก็จะอารมณ์เป็นแบบนี้ แบบนี้ ถ้าเราฉีกออกมา มันก็จะเป็นชั้นๆ แบบนี้ เป็นชั้นๆ เนี่ย ลองชิมหนึ่งชั้น ว่าเป็นยังไง อร่อยมาก นุ่มมากค่ะ มันจะมีความหอมเนยนิดๆ แล้วก็หวานหน่อยๆ อร่อย ว่ามันอย่างนี้ค่ะ ก็จะฉีกออกมาเป็น layer ได้ ก็ถ้าใครชอบก็ไปตำกันเลยจ้า บ๊ายบาย